สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ FC ทุกๆคนเลยนะ ก็วันนี้ กลับมายังบ้านยายปอบอีกครั้งนะทุกคน ก็ไม่ได้กลับมา วันสองวันละ เนื่องจากว่า ล่าสุดที่ผมมาเนี่ยผม นั่นเจอนายพรานเนี่ยกำลังเหมือนจะยิงยายปอบนะแต่ว่า กลับเล็งปืนมาหาเราอะผมก็เลยพูดอะไรก็ต้องวิ่งพอวิ่งเนี่ยก็คือเจ็บแผล ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ดูมา2 วันเพื่อที่ว่าจะ รักษาตัวนะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะ ก็เลยอยากจะกลับมาบ้านยายปอบอีกครั้งหนึ่งว่า เพื่อที่ว่าจะกลับมาดูว่ายายปอบเนี่ยยังอยู่หรือเปล่าทุกคนหรือว่าไอ้คืนนั้นนะยายปอบเนี่ย มันโดนยิงไปแล้วนะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันก็เลย กลับมาดูทุกคนไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมา รอลุ้นกันทุกคน ก็โอเคทุกคนก่อนไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะ โอเคถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปลุยกันนะผม นี่นะครับทุกคนมาถึงแล้วนะ ก็จะเป็นทางเข้านะ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ มาคนเดียวนะทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่เย็นมาก ผมเนี่ย ยังไม่กล้ามาตอนมืดนะเพราะว่าเพิ่งจะเจอ เรื่องที่แบบอันตรายมานะ ก็เลยเลือกที่ว่าจะมาตอนที่มันแบบ ยังมีแสงสว่างดีกว่า กลางวันเนี่ยผมว่านายพรานนั้นน่าจะไม่กล้าทำอะไรแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรอก แล้วก็ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ ไอ้คืนนั้นนะผมไม่รู้ว่ายายปอบเนี่ยมันโดนจริงหรือเปล่าทุกคน คือตอนนั้นอะ ระหว่างที่แบบเราวิ่งหนีผมวิ่งหนีใช่ป่ะ พอวิ่งมาถึงบ้านเนี่ย มันก็มีเสียงปืนอะดังขึ้นมาอีกนัดหนึ่ง ไม่รู้ว่าไอ้นัดนั้นนะมันยิงยายปอบหรือว่ามันยิงขู่นะไม่รู้มันยิงขู่เราหรือว่า มันยิงยายปอบนะคือตอนนั้นเราก็ถอยก่อนไง ก็เลยไม่รู้ว่า มันยิงใครกันแน่นะ นี้ก็เลยอยากจะกลับมาหา กลับมาดูอาการนะก็ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนกล้องมัว คือผมไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าทุกคนก็ ดูก่อนถ้าไม่เจออะไรก็เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ลงให้พี่ดูนะ ใบไม้ร่วงนี่ค่อนข้างที่จะรกเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมว่า จะรอโอกาสดีๆสักวันเดี๋ยวผมจะ มานอนบ้านยายปอบดูนะทุกคน ผมไม่ได้มานอนเป็น เดือนสองเดือนแล้วมั้งเราแค่แบบผ่านมา แล้วก็กลับผ่านมาแล้วก็กลับเดี๋ยวว่างๆผมจะ ลองมานอนนะดูดิว่ายังจะนอนได้อยู่หรือเปล่าทุกคน มันเกิดเรื่องราวหลายอย่างที่บ้านหลังนี้ทุกคนเราก็เลยไม่ค่อยจะกล้านอนสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสว่างๆเดี๋ยวจะมานอน จริงๆอะคืนนั้นนะผมก็กะจะนอนกับน้องฮันนะแต่ว่า มันเกิดเรื่องขึ้นก่อนก็เลยต้องถอย เดี๋ยวเรา ลองลงมาดูข้างล่างดีกว่า ผมไม่รู้นะว่า ได้ยิงยายปอบอ่ะแต่ผมว่าถ้ายิงยายปอบอ่ะ อาจจะมีเลือดอยู่ทุกคนเดี๋ยวลองไปดูก่อน ผมไม่รู้ว่ามีเปล่านะ ผมเจอที่แถวนี้แหละ แต่นายพรานอ่ะ ผมว่ามันมาจากฝั่งนู้นแน่นอนทุกคน ผมมาได้ยินเสียงคือหลังๆนะได้ยินเสียงหลายรอบมากนะ ก็คือเวลามาถ่ายบ้านยายปอบจะได้ยินเสียง คนคุยกันหลายรอบมาก ไม่รู้ว่ามันมาล่ายายปอบหรือว่าล่า สมิงกันแน่นะทุกคน แต่ว่าคือพอเหมือนว่ามันผมคิดว่าน่าจะมาหาสมิงแต่ว่าพอไม่เจอสมิงเนี่ย มันก็เลยจะล่ายายปอบแทนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ มาคนเดียวก็เสียวๆอยู่นะแต่ว่า โอเคอุ่นใจอยู่วันนี้ พกมีดกับหนังสติ๊กมานะ ผมว่าถ้ามีอะไรก็น่าจะยิงใส่เลย แต่น่าจะไม่มีอะไรทุกคนกลางวันผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะ มีดก็เป็นมีดธรรมดานะไม่ใช่มีดหมอหรือว่าอะไรทุกคน พอยายปอบเนี่ยผมว่าหลังๆเนี่ยเขาไม่ค่อยทำร้ายเรานะ ยาย ยายครับ ยายอยู่ไหมครับผมมาหาครับ ยายอยู่เปล่ายายไม่ต้องกลัวนะอย่าเอามาหาผมหน่อยครับ ยาย ยายครับ ข้างในก็น่ากลัวนะทุกคน เห็นโล่งๆนี้น่ากลัวนะ หรือว่ายายไม่อยู่นะทุกคน อันนี้ไม่รู้นะว่ายายอยู่ไม่อยู่ทุกคน ก็ถ้าไม่อยู่ก็ต้องขอโทษพี่ไว้ตรงนี้นะก็ ตั้งใจจะกลับมาหายายนะรู้สึกว่า ผมคิดว่ายายน่าจะได้รับบาดเจ็บก็เลยอยากจะกลับมาหายาย ยาย ยายอยู่ไหมครับ ถ้ายายอยู่ยายออกมานะครับ ผมมาหาครับผม ผมมาดูยายว่ายายเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ยายไม่ต้องกลัวนะ ยายได้ยินผมเปล่า เงียบกริบทุกคน ไม่มีวี่แววหรือว่าอะไรเลยนะ เหมือนตอนแรกเหมือนจะมีแต่ไม่มีทุกคน ไม่เห็นวี่แววยายเลยนะ คือไม่รู้ว่ายายเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นบ้านก่อนดีกว่าทุกคน เดี๋ยว สภาพบ้านก็ผุพังไปมากเลยนะ ค่อนข้างที่จะพังเยอะเลย จะซ่อมก็คงจะไม่ได้ซ่อมทุกคน เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยยายแทบจะไม่อยู่แล้วนะ หลังๆ เนี่ย ยายเหมือนจะไม่ค่อยได้อยู่นะ ทุกคนดูดิ เสียงเงียบมากเลยนะ มีแค่แบบเสียงนกร้องนิดหน่อยนะ วังเวงจัดเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวนั่งรอยายก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าทุกคน ถ้าไม่เจอก็ต้องขอโทษไว้ตรงนี้นะทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้นั่งรอมาประมาณ 10 กว่านาทีนะ ก็ยังไม่เจอวี่แววนะ พยายามตะโกนเรียกกันแล้วอะไรก็แล้วนะ แต่ว่าคือไม่เห็นยายเลยนะ ไม่รู้ว่ายายเนี่ยอยู่หรือเปล่า หรือว่าขึ้นไปบนเขานะทุกคน ก็อาจจะพูดไม่ค่อยได้เยอะนะทุกคนนะ อาจจะแบบเสียงแหบๆ เจ็บคอนิดหน่อยทุกคน ก็เดี๋ยวจะรออีกสักพักหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะออกมาหรือเปล่านะ เพราะผมเพิ่งจะรอได้แป๊บเดียว แต่ว่ามันยังไม่มีท่าทีที่ว่ายายเนี่ยจะออกมาเลยไง กลับมาไม่รู้ว่ามารอบนี้จะมาเกอหรือเปล่านะทุกคน ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆ ดูหลายวันเลย ก็เลยตั้งใจจะกลับมาหายายปอบนะ เพราะว่าที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาประมาณ 2 วันเนี่ย ก็คือผมเนี่ยเจ็บหน้าอก เจ็บแผลหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเนี่ยวิ่งหนีนายพรานเนี่ย คือเขาโดนเขาไล่ยิง ก็เลยต้องวิ่งหนีกับน้องฮันสองคนนะ ก็เลยเจ็บแผล แผลมีเลือดออกนิดหน่อย ก็เลยพักไป 2 วันทุกคน ไม่รู้จะถ่ายแล้วก็คือ ก็เลยกลับมาบ้านยายปอบ มาดูอาการยายปอบ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะขอมานั่งรอยายปอบสักพักนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าทุกคน ทุกคนครับ เมื่อกี้เนี่ย ผมได้ยินเสียงนะ ก็ไม่ได้หูแว่วไปเองนะ เหมือนจะไม่ได้หูแว่วนะ ผมได้ยินเสียง ไม่ใช่เสียงเรียกนะ แต่มันเป็นเสียงเดินนะ โอ้ เจ็บคอ นั่นน่ะ ผมได้ยินอีกอะแต่เสียงมันเบาไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองไปดูนะ แต่ไม่รู้ว่าใช่ยายหรือเปล่านะ คิดไปคิดมาแล้วผมว่า ผมจะไม่เรียกดีกว่า เดี๋ยวเราจะลงไปดูริมน้ำกันทุกคน ผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะคล้ายแบบเสียงคนเดินปะ หรือว่ายายอยู่ข้างล่างวะ ทุกคนไม่แน่ยายอาจจะอยู่ข้างล่างนะ เพราะผมได้ยินเสียงเดินไง รอบที่แล้วผมก็เคยมาเจอยายที่นี่แหละมันยายแกนอนสลบอยู่ ตอนนี้ผมอาจจะเจอยายก็ได้นะ ไม่เจอนะทุกคน ยาย ยายครับ เราไม่เจอยายนะ ตอนแรกก็นึกว่าจะเจอ แต่ไม่เจอทุกคนผิดคาดนะ เอาไงดี จะกลับเลยก็ยังไงอยู่นะทุกคนยังไม่เจอยายเลยนะ ไม่อยากกลับเลยคืออยากถ่ายให้พี่ดูไงอยากอัปเดตอาการของยายให้พี่ดูว่าเขาเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้มันยังไม่เห็นอะไรเลยก็เลย โอเคไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าถ้าไม่เจอก็คงจะ ไม่ได้ลงคลิปให้พี่ๆดูนะ ไม่รู้จะลงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยทุกคนเพราะมันไม่มีอะไรไง แต่ไม่แน่กลางคืนนะผมอาจจะ กลับมาหายายอีกก็ได้นะ เพราะว่าไม่ได้ <coughs> ทุกคน <coughs> ขอโทษนะครับ เจ็บคอมากเลย ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรให้พี่ดูนะเพราะคือ รอมานานแล้วยังไม่เจอยายเลยนะหรือว่าเราควรจะรออีกพักหนึ่ง แต่เมื่อกี้นะผมเนี่ยได้ยินเสียงคนเดินนะ ไม่รู้ว่าใช่ยายหรือเปล่านะ แป๊บนึงทุกคน เหมือนจะเจอนะใช่ปะยาย ยาย ไปไหนแล้ววะ เหมือนจะเจอยายแล้วเมื่อกี้เนี่ย ยายยืนแถวนี้เหรอ ยาย ยายครับ เหมือนจะเจอนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผม ดูว่าตาฝาดปะ ตอนแรกก็เจอยายยืนอยู่ข้างๆ สังกะสีเนี่ย แต่พอวิ่งมาไม่เห็น ดูว่าตาฝาดเลยทุกคน ผมไม่ค่อยสบายด้วยไม่รู้ว่าตาแบบ เบลอๆด้วยแบบไม่รู้ว่าตาฝาดหรือเปล่า คือไม่มีคลิปให้พี่ดูเลยไม่มีคลิปลงเลย ก็เลยกลับมาหายาย โอเคก็ น่าจะตาฝาดมั้ง เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีโอกาสกลางคืนเนี่ย เอาไว้มาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวกลางคืนผมจะมาใหม่ทุกคน ถ้ามีโอกาสนะไม่รู้ว่าจะ ว่างหรือเปล่าวันนี้งานหลายอย่างเลย แผลยังไม่หายดีแต่งานเยอะมากทุกคน เดี๋ยว ก่อนอื่นทุกคนถ้าไม่เจอยายแล้วผมเองก็ต้องขอโทษพี่ตรงนี้เลยนะก็ในคลิปก็อาจจะไม่มีอะไรให้พี่ดูเลย ก็แค่แบบอยากมาหายายแต่ว่ายายก็น่าจะ ไม่อยู่อันนี้ต้องขอโทษพี่ไว้ตรงนี้เลยนะ ก็ เดี๋ยวแค่นี้แหละน่าจะ คือถ้าถ่ายต่อไปก็คือเหมือนจะไม่มีอะไรให้พี่ดูก็ เดี๋ยวพี่ก็จะเบื่อเอาผมก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ดีกว่า วันนี้ยายก็น่าจะขึ้นเขาน่าจะไม่อยู่จริงๆแหละ เดี๋ยวเอาไว้ว่ากลางคืนนะถ้า มีโอกาสเดี๋ยวจะกลับมาดู ไม่แน่กลางคืนแกอาจจะอยู่นะ โอเคก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ผมเองก็ต้อง ขอบคุณมากๆเลยนะผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรต้องขออภัยจริงๆทุกคน โอเคขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม